สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผม ที พี เค วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกม Free Fire นะครับ เกมแอคชั่นเอาตัวรอดบนมือถือนะครับผมผมก็ มีตัวละคร เอ่อ เดี๋ยวนะครับผม นี่นะครับ นี่ผมได้เป็นตัวละครนี้มาแล้วผมก็ได้อัพเลเวลตัวเองนะครับผมเป็นตัว หน้าหล่อนะครับ my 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 sex นะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ไปครับเราไป ลุยกันเลยนะครับผม เราจะไป เอ่อแบบทดสอบทดสอบก่อนนะครับผม แบบแบบเล่นๆก่อนนะครับผม นี่คือ เอ่ออันนี้คือด่านทดสอบนะครับผม ผม ผมมีปืนแนะนำนะครับผมคือปืนนี้ครับ Mac M M หนึ่งแปดแปดเจ็ดนะครับผม นี่นะครับผมแนะนำมากนะครับผม เอาซามูไร นี่นี่นี่อันนี้แนะนำจริงๆ อ่าแล้วเราก็เอาปืนนี่ เอา โอเค โอเคครับผม เอาปืนนี้แหละ เอา เดี๋ยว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  แป๊บนึงนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขอแต่งเติมอะไรนิดหน่อยนะครับผม กล้อง กล้องเดี๋ยวนะ กล้อง โอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมไปกันเลยครับ เฮ้ย ยังไม่ทันเริ่มเลยครับตายซะแล้ว ผมก็ตัวกากๆอยู่นะผม ยิงปืนช็อตกัน ช็อตกันหนึ่งช็อตกันสอง เขา เราก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เอ่อผมจะไม่ หยาบคายมากนะครับผมเพราะผมยังเด็กอยู่ เราจะเล่นแบบสุภาพ เออแต่เกมไม่สุภาพเลย ก็เป็นเกม เป็นเกม free fire นะครับผม เกมแอคชั่นเอาตัวรอดบนมือถือนะครับผม เราก็ต้อง เล่นแบบ แบบว่า เออเพื่อความสนุกนะครับผม เพื่อความบันเทิง เราอย่า เล่นให้แบบ มีเรื่องกันนะครับผม เล่นเพื่อความสนุกสนานเพียงเท่านั้นนะครับผม วิ่งซะหน่อยครับ เหมือนมีคนอยู่ทางนี้แวบๆ นั่นไง โดนแน่ นั่นไง นั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอยู่ฝั่งนี้ มีคนอยู่ฝั่งนี้ โดนครับผม เอ๊ะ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 ตัวอะไรตัวอะไร ใครนะครับนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนกันนะครับผมใช้ ช็อตกันเยอะไป เอ้ยเดี๋ยวใครยิงเนี่ย โอ้โหครับ ยอมใจเขาจริงๆ หืมเขายิงกับใครอยู่เนี่ยครับ เอ้าตายไปแล้ว เอาเฮ้ย ช็อตกัน ช็อตกันไปหนึ่ง ช็อตกันไปสอง เอ้ย ข้างหลัง ตายครับ ผมเนี่ยครับตาย ผมก็จะฝึกเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม อือหือ เดี๋ยวผมขอเลื่อนตำแหน่งกันครับ โอเค เขาใช้ช็อตกันทองนะครับผม ผมก็เลยสู้เขาไม่ได้ ไปกันครับผม ไปกันต่อเลย เอ้ย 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 อืม ช็อตคันครับ อ้าว เราตาย แมวแมว ฉันก็เก่งเหมือนกันนะ โอ้ ตาย อ้าว ตรงนู้นก็ตาย อ้าว ตรงนี้ก็ตาย โอ้ย เอ้ย เพื่อนเก่งเกินไปแล้วนะ จะเก่งมากเลย โอ้ยโอ้ยมีใครวิ่ง มีใครวิ่งเอ้ยจูจูเอ้ยจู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  อือหือ เราโดนครับ เราโดน ตายครับ ผมก็ฝึกซ้อมไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะเก่งนะครับผม เฮ้ย นี่นี่โดนโดน อ้าว มาจากไหนครับ อ๋อ ปีศาจนี่ เฮ้ย ใครอะ ฉันก็คือผู้หญิงผมสีแดงไงครับผม ฉันก็คือผู้หญิงผมสีแดงตายไปแล้ว อือหือ ลบ ลบก่อน อืม ตายครับ ผมตายบ่อยมากเพราะผมยังไม่เซียน แล้วก็ให้ตนคนอื่นตายด้วย ยังไม่เซียนมากก็เลยก็ต้องเรียนไปเรื่อยๆ อุ๊ย ทำไมตายง่ายจัง ไม่ หมายถึงเราอะ ทำไมตายง่ายจัง <laughs> ไปกันต่อครับ ว้าว สอง ไอ คิว อะไรนะ ออกครับ โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าอยากให้ทำเกมอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย
Run.
โอเคครับ ออก โอเค confirm ออกครับ รับของ รับของอะไรดีนะ โอเคครับ โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าอยากให้ทำเกมอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย ดื่มกระป๋องแก้วหนึ่งก่อน